ทุกท่าน นี่ฮะวิเศษสบายออกมาแล้วเห็นแบบนี่ฮะมีทั้งร้าน ข้าวหมกไก่ดังมาก นี่ วิเศษสบายนะฮะสี่แยกวิเศษชัยชาญทุกคนบรรยากาศเช้าๆมีอาหารเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปวัดม่วงทุกคนวัดที่ดังที่สุดอันหนึ่งนะฮะมีพระพุทธรูปที่สวยมากเลื่องลือ ดังสวยปังมากสี่แยกเนี่ยที่เราเดินไปวัดเขียนเมื่อวาน ถ้าตรงไปเลี้ยวซ้ายก็เป็นสุพรรณบุรีทุกคน นี่ฮะเรามาดูเกาะกลางกันเนี่ยฮะ เช้าเช้าบรรยากาศเช้าๆที่อ่างทองทุกคนสวยนะ ฝั่งนู้นจะมีที่นั่งต้นไม้ มีจิ้มจุ่มด้วยทุกคน อ่ะ ที่นี่จะไม่มีภูเขาให้เห็นนะฮะเป็นที่ลุ่มน้ำฮะ เป็นแอ่งอ่างทองสัญลักษณ์อ่างทองที่ต้นสนก็มาขึ้นเห็นไหมฮะ ตรงนี้สี่แยกเราเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆก็จะเจอวัดม่วง จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะครับ แต่ตรงนี้มีก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บดังมากก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบหมูแดงตรงนี้เลย นะฮะเขาเรียกก๋วยจั๊บมหานครนี่สาขา3ดูบรรยากาศดีมาก เห็นไหม ว้ายโจ๊กลุงงอก ตอนเช้าๆฮะทุกคน ที่นี่เขาบอกว่าขายดี ตื่นตั้งแต่ตี 5เนี่ยก๋วยจั๊บพระนครสี่แยกไฟแดงวิเศษเลยทุกคนต้มยำโบราณก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นอะไรของเขาเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ฮะโจ๊กลุงงอกต้มเลือดหมู ข้าวต้มปลา นี่ฮะ นี่ฮะก๋วยจั๊บพระนครเดี๋ยวเรามาพรุ่งนี้นะฮะทุกคนก๋วยจั๊บพระนครดังมากปังมากเนี่ยสี่แยกวิเศษตรงไปทางนี้ก็สุพรรณตรงไปนี้ก็วัดเขียนเลี้ยวขวาก็ไปวัดม่วงทุกคน สี่แยกวิเศษชัยชาญใกล้มากกับ วิเศษสบายรีสอร์ททุกคน ใครจะงานบุญนะฮะกฐินนะฮะล่วงหน้าเลยเดือนหน้าพฤศจิกา2 เดือนนะฮะ นี่ฮะ เจ้าของดีมากเลยมาคุยด้วยไม่ยิงเลยแล้วก็เนี่ยฮะ จริงๆอ่ะเจ้าของทุกที่ดีหมดนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ แล้วแต่เวรวาสนาเวรกรรมบุญกรรมนะฮะ ที่เราจะได้เจอกันนะฮะสิ่งดีๆเราต้องบอกต่อบางทีเขาก็ดีแหละนะฮะแต่เขาอาจจะไม่อยากให้เรามาถ่ายทำไม่อยากให้ถ่ายให้โลกรู้ว่า นะฮะของเขาอยู่ที่ไหนยังไงประมาณนี้ก็หลายๆปัจจัยนะฮะ แต่ที่ไหนดีเราก็บอกต่อแสดงว่าดีจริงๆค่ะถึงได้ออกช่องของเราถูกไหมครับเราถึงได้มาถ่ายทำให้ชาวโลกรู้ว่าร้านรีสอร์ทนะฮะร้านไหนดีแกงใต้ร้านไหนอร่อย อย่างที่วิเศษชัยชาญเนี่ยเรายังหาแกงใต้ดีๆไม่เจอฮะ นะฮะ อร่อยไม่อร่อยต้องไปพิสูจน์กันฮะอันนี้คือร้านวานทุกคน อันนี้ดีฮะอร่อยดีแล้วก็ยำแซ่บตะแคงลิ้นใช่ไหมอันนี้ก็เลิศฮะ ยำถุงละ20 บาท นะฮะ ก็เขาก็ต้องอยู่ได้ฮะทุกคนถึงแม้ราคาจะถูกเขาก็ต้องปริมาณก็ต้องคุ้มค่า นะฮะใครขายขาดทุนล่ะถูกไหมฮะก็ต้องไม่ขาดทุนปริมาณก็อาจจะน้อยหน่อยแต่อร่อยนะฮะ สมคุณสมราคาแต่ก็ถ้าเป็นถุงใหญ่หน่อยก็50 บาท100 บาทฮะแต่แซ่บจริงนะน้ำยำเขาใส่ผงชูรสด้วยทุกคน อร่อยแซ่บมาก โอ้ทุกคนนี่ตลาดวิเศษชัยชาญทุกคน เช้าเช้าคนจะเยอะหน่อยนะจ๊ะแล้วก็วัดนางในฮะทุกคน วัดนางในอยู่นี่เลย นี่ฮะตลาด แล้วก็แวบมาแป๊บหนึ่งเราไปกินโจ๊กลุงหงอกกันดีกว่าทุกคน โจ๊กลุงหงอกอยู่ปากทางเข้ารีสอร์ทวิเศษสบายทุกคนจ้า นะฮะ เห็นไหมครับทุกคนสี่แยกวิเศษชัยชาญนะเลี้ยวขวาไปประมาณ 500-600 เมตรก็จะถึงวัดเขียน เลี้ยวซ้ายก็จะเจอวิเศษสบายรีสอร์ทแต่ก่อนจะเจอวิเศษสบายรีสอร์ทก็จะเป็นโจ๊กลุงหงอกไงไปเราไปกินโจ๊กลุงหงอกกัน นี่ครับทุกคนสี่แยกวิเศษชัยชาญนี่ก๋วยจั๊บ มหานครนะฮะ สาขา3เรากำลังตามหาลุงหงอกแต่ก๋วยจั๊บเราไว้พรุ่งนี้ทุกคน นะฮะจะต้องพรุ่งนี้ตอนเช็คเอาท์นี่ฮะลุงหงอกไปอีกนิดนึง ว้ายแมว นี่ฮะโจ๊กเลือดหมูแต่เช้าเลยทุกคนคนเยอะเช้าไงฮะ ว้ายนี่ไง นี่จ้าทุกคน ถึงแล้วทุกคน นี่ฮะทุกคนร้านเรียบง่ายกันเอง เดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะครับ รถมา